ขอเสียงปรบมือสีชมพูแล้วจับเวลา จับเวลา แหกปากกันมาเป็นระยะระยะ อารมณ์นี้คณิตศาสตร์จองอารมณ์เมื่อกี้ใครจอง เขา <laughs> ซื้อต่อไม่ได้หรอ โอ้หายืมยากนะล่มอ่ะ
ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ พญาครุฑพาหนะอันทรงฤทธิ์แห่งทิพยพิมานดลบันดาลนำดวงแก้วจากสวงสวรรค์อัญเชิญลงมาสู่ดินแดนสุวรรณภูมิเลื่องลือนามสยามประเทศในการอวตารเป็นพระมหาราชา ผู้ทรงคอยขจัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประสบกนิกรพระองค์ทรงเป็นดั่งร่มโพธิ์ทองของคนไทยทั้งแผ่นดินได้อาศัยร่มเงาอยู่อย่างมีความสุข จากวันนั้นจนถึงวันนี้ แปดสิบเก้า ปีแห่งพระชนมวารปวงข้าพระพุทธเจ้าต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระผู้ทรงเป็นดังล้นเกล้าเผ่าไทย
มีหน้าม้าเล็กน้อย
แถลงการสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรสวรรคต เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที ณ โรงพยาบาลศิริราช ด้วยพระอาการสงบ สิริพระชนมพรรษาปีที่ แปดสิบเก้า ทรงครองสิริราชสมบัติได้ เจ็ดสิบ ปี สำนักพระราชวัง สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โอ้ ทูลกระหม่อมแก้ว จากไปแล้วสู่สวรรคาลัย น้ำตาหลั่งใจพัง สลายแผ่นดินร้องไห้ ใจ จะขาดแล้ว โอ้ ทูลกระหม่อมพ่อ ลูกจะขอ เดินตามแนว น้ำตาร่วงพ่อหลวงจากแล้วดังดวงแก้วสู่แล้วสวรรคา ลัย สิบสามตุลา เก้า รอข่าวทุกคนรอ เจ็ดสิบปี แผ่นดินนี้ พ่อมี คำสอน ปวงรา อาทรเหนื่อยนักพักนอนสู่สวรรค์ วิมาน
ขอเสียงปรบมือดังๆสีชมพู นะครับ สีสุดท้ายของเราวันนี้ อาจจะถูกหักคะแนนเล็กน้อยเพราะว่า โชว์รองเท้าเก่าๆมาข้างหนึ่งนะครับนะ
ค่ะสิบเจ็ด สิบเจ็ดจุดสองห้าค่ะ
ใช้เวลา สิบเจ็ดจุดสองห้า เยี่ยมมากเลยนะครับนักเรียนทุกคนจะเห็นว่านะครับ พวกเราก็มีฝีมือ